ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มีความยินดีและก็ชื่นชมกับนักศึกษาทุกคนที่มีความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะตั้งใจเรียนจนมาถึงวันนี้ได้ หากทุกคนจำได้ในวันที่เราเจอกันวันแรกนั้น ผมพูดเสมอว่าวิสัยทัศน์ของคณะวิศวะนั้น ต้องการผลิตวิศวกรและสถาปนิกที่มี hard skill ด้านวิชาชีพ เทคโนโลยีชั้นสูง และมี soft skill เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ความยั่งยืน พอมาถึงวันนี้นั้นทุกคนต้องทบทวนตัวเองนะครับว่าเราเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของคณะที่กำหนดไว้หรือไม่ ในส่วนตัวผมนั้นเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ทุกคน มีความเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่คณะกำหนดไว้ สิ่งที่ท่านได้เรียนรู้จากที่นี่นั้น ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านวิชาชีพ วิชาการวิชาชีวิต จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ทุกคนนำไปสู่การประกอบอาชีพที่ดีในอนาคต และสิ่งที่คณะคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ท่านจะเป็นวิศวกรและสถาปนิกที่มีทั้งความรู้ความสามารถที่สำคัญที่สุด มีศีลธรรมเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ ยินดีที่จะต้อนรับนักศึกษาทุกคนกลับมาเยี่ยมเยียนบ้าน ขอให้ทุกท่านระลึกถึงเสมอว่าที่นี่คือบ้านของท่าน และก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาเยี่ยมเยียนตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ